สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมในช่วง Entertaining เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีเมนูเส้นๆ สไตล์ญี่ปุ่นมาฝากกันครับ วันนี้เป็นเมนูเส้นอูด้งครับผม เส้นอูด้งเหนียวนุ่มกินคู่กับสเต็ก เนื้อสเต็กย่างแบบร้อนๆนะครับ ตัวซอสนะครับผมจะใช้เป็นอันนี้เป็นซีอิ๊วนะครับโชยุซีอิ๊วญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีรสชาติแบบเค็ม จะเอามาหมัก เอามาจิ้มนะครับ เอามาปรุงรส เอามาเหยาะอะไรได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ผมจะเพิ่มความหวานด้วยมิริน จะให้ความหวานอีกแบบหนึ่งแล้วก็มีความหอมเฉพาะตัวด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมจะหมักเนื้อกับโชยุนะครับ โอเค อย่างนี้เดี๋ยวระหว่างนั้นเรามาทำซอสกันก่อนเลยนะครับ เริ่มจากโชยุก่อนเลยนะครับหรือว่าซีอิ๊วนั่นเองนะครับ ตามด้วยมิรินนะครับ ซอสพริกนะครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ว่าชอบเผ็ดขนาดไหน เสร็จแล้วเราก็ใส่ น้ำมันงาลงไป คนให้เข้ากันนะครับ แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วอันนี้เป็นตัวซอสสำหรับเมนู อูด้งของผม อันนี้เดี๋ยวพักไว้ก่อนสำหรับเมนูนี้นะครับ ก็จะเป็นอูด้งแบบน้ำคลุกคลิก ซึ่งจุดเด่นเนี่ยจะอยู่จะอยู่ที่ตัวน้ำซอส ซึ่งไม่ผ่านความร้อนทำง่ายนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์กินกับผักสลัด ก็สามารถกลายเป็นสลัดเดรสซิ่งได้ด้วยครับผม โอเคครับผมซอสเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอบอกนิดนึงนะครับ ในเรื่องของอูด้งเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าหาซื้อที่ไหนนะครับ อยู่ในช่องแช่แข็งนะครับ หาซื้อได้ง่ายมากๆเลย ขออนุญาตย่างเนื้อก่อนเลย ใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึงนะครับโอเคครับ อันนี้ร้อนแล้วเดี๋ยวผมใส่เนื้อลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ครับผมพอลงไปแล้วเดี๋ยวผมหรี่ไฟนิดนึงนะครับ เปลี่ยนเป็นไฟปานกลางนะครับ เพื่อที่ข้างในเนี่ยจะได้สุก ด้านนี้ได้แล้วนะครับ แวบเห็นไหมครับผมเป็นลายสวยงามเลย เดี๋ยวให้ได้ระดับความสุกที่ต้องการครับ เดี๋ยวระหว่างนั้นเดี๋ยวผมไปลวกเส้น อูด้งก่อนเลยนะครับ ตั้งน้ำเอาไว้แล้ว เดือด นี่นะครับ ใส่ลงไป นี้จะยังแข็งๆอยู่หน่อย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เรามาคลุกในซอสไว้เลยครับผม นี่นะครับ เพื่อให้เส้นอูด้งเนี่ย ดูดน้ำซอสเข้าไปนะครับ นี่นะครับ พักเอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมขอดู เนื้อนะครับว่าเป็นยังไง อ่า ให้สุกนะครับ ด้านนี้ด้วยนะครับ นี่ครับผมเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของเนื้อย่างเนี่ย พักเขาแป๊บหนึ่งเรามาดูในส่วนของผักวางข้างบนนะครับ ก็จะมีขิงดองนะครับ มีแครอทอันนี้ผมหั่นไปแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็คือต้นหอมญี่ปุ่น อันนี้ก็คือเนื้อย่างที่หลังจากที่เมื่อกี้ผมพักเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ นะครับสไลด์อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลย จัดการคีบเส้นอูด้งของเราลงไป น้ำซอสไม่ต้องเอาลงไปหมดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราได้แช่เส้นอูด้งลงไปแล้วนะครับ รับรองเนี่ย เนื้อลงไปนะครับโอ้โห แครอท นี้นะครับ มีขิงดองด้วย ท้ายด้วยงาขาวนิดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วครับกับเมนูเส้นๆสไตล์ญี่ปุ่นของผมวันนี้นะครับ อย่างที่บอกครับคงคอนเซปต์เดิมครับทำง่ายอร่อยและสนุกนะครับ ส่วนคราวหน้าผมจะมีเมนูอะไรมาฝากกัน อย่าลืมติดตามกันในช่วง Entertaining นะครับ
พลพรรคนักปรุง